มันเล็กกับมันมีลูก
ยังเด็กเล่นดิสัส
นี่พามึงลื่นอะดีเลย
ไอ้มึงอันใหญ่อันใหญ่เล่นเล่นอันใหญ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไหลไหล
อันไหน อันนี้กูไม่กล้ามันมี
นี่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  เนี่ยมึงไหลอันเนี้ย
มึงดูเขามองดีกูไม่อยากเล่นนะ กูอยากเล่นนะ
เออเล่นไปเถอะช่างเขา ลงค่ะลงค่ะ
อุ้ยเขามองอีพอน
เออลงไปเลย
แล้วก็ไปเล่นอันใหญ่ละ
เออแล้วไปเล่นนู้น
อุ้ยมึงดูเขามองนี่มึงว่าไม่ไปอ่ะ
มันให้เด็กเล่น
มึงกูอ้วนอ่ะ
มึงกูล่นจะสุดแล้วเนี่ย
มันไปไหนอ่ะ
ลงจะสุดแล้วนะ
กูต้องไหลเองอ่ะ ทำไมมึงไหลอ่ะ
ผ้ากูลื่น มาเล่นอันใหญ่อันนี้วะ ปีนปีน ปีนขึ้น เฮีย
เฮ้ยกูอยากไปเล่น
เล่นเป็นเด็กน้อย
พี่แล้ว
กูเสียว
อันนี้เล่นไงวะ
ไปไหน นี่ไงมึง เข้าลงไปกูหาเลย
อุ้ยมันน่ากลัว
เข้าได้เล่นไปเลย ลงไปทาง
อุ้ยมึงมันน่ากลัวมาก
เออเดี๋ยวกูฟังให้หนึ่งสองสาม
อุ้ย
ไอ้สัส
หยุด
ฮะ
เข้ามา
แป๊บนึง หาทางเข้าอยู่ คือเอามา
เออ
หนึ่งสอง เหี้ย
อีเดียว เล่นเหี้ยเลย
ไอ้สัตว์ชอบอ่ะ ไหนอันนี้
เล่นยังไงอ่ะ
ปีนขึ้น
ไม่ห่างเหรอวะ
ไม่หักปีนได้
อุ้ยมันกล้าปีนอ่ะ
เออปีนได้มันไม่นี่ขนาดนั้น
อุ้ย
ฮะ
อุ้ยมันห่างไหมอ่ะ
ขึ้น ไม่หัก มันรองรับน้ำหนักอย่างดี
เร็ว